นี่กำลังสิมาบ้านแม่ มากิน Pho พวกแกเอ้ย <laughs> เราโทรมาแต่เช้าพุ่นนะหากมานี่สามโมงสามสิบหกตอนแรงเราว่ามานะแม่มากิน Pho แล้วมาเลยโอเคบ่ได้กินอย่างพอดี Yes sir อืม พ่นตู้พ่อเพิ่นก็กิน Pho โอ้กินเป็นตาแซ่บแท้ คือคือ Pho บ้านเซิงหวางอยู่บ่ <laughs> คือบ้านเซิงหวางจะว่า Pho หั่น <laughs> โอ้เพิ่นเบิ่งทีวี โอ้บักเผ็ดพุ่นน่ะ
พวกเวียดก็เจ้า
เออ
เพชรสดน่ะเอากับ
อืมผักเซเลอรี่บักเผ็ดนี่เป็นตาสะอ่อนว่าซั่นซะปาที่โตอืมพุ่นน่ะ
นี่ก็กินหาก็ออกเมื่อ
ว่าเอออืมมาเด้อมาเด้อพ่อเจ้าเด้อ Pho กิน Pho กับแม่กับพ่อมานี่โอ้ย เราเฮ็ดนี่แซ่บแซ่บแน่นอน กินกับกะปินี่สุดยอดพ่อเจ้าเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เออมันเพชรใหม่ครับ
มามามาพ่อเจ้าอู้แซ่บแน่นอนอืมนี่นะมา Pho บ้านเสียงหว่างพ่อเจ้าเอ้ย
คือดังเลยคือเสียงหวาน
อืมอืม
นะ
อืมอืมอืมยำกะปิอืม
คือกะปิเพชร
อืมลูกเส้นกับบักใหญ่พวกเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะอืม
ข้อยบ่ได้เอาซ้ำได้น่ะ เอาวันเรือของเจ้าค่ะค่อยลวกใส่หลายวันเจ้าเรือนะค่อยลวกเอาใส่
เออ
What are you in this kitchen? Get out. Hey, Lily, over here.
Hey, um.
หากินแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้กิน pho แล้วก็เมื่อไปหาเล่นต่ออ่ะชีวิตสิมีอย่างไร Enjoy your life. Have fun. Do what you like to do. Sing a song. Play golf. ตึกเบ็ด Fishing, whatever. As long as you don't infringe on nobody's rights and privacy. ว่าซะเด้มามามาได้อีกเนาะมื้อนี้เนาะอ่ะ Happy Sunday, guys.